สวัสดีค่ะทุกคนร้อนอะ ไม่เคยมาเปิดคลิปในห้องน้ำนะคะ ก็สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับเรากันอีกแล้วเนาะวันนี้เนี่ยก็จะมาทำคลิป night routine ให้ทุกคนดูค่ะ ก็อย่างที่เห็นตอนนี้เนี่ยก็ดึกแล้วนะคะ ประมาณ6 โมงกว่าๆแล้วก็ทำงานถ่ายงานอะไรเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้ก็จะมาล้างหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำโอ้ยผม เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนไปดูนะคะว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตตอนกลางคืนยังไงบ้าง เก็บผมแล้วนะคะ คืออยากจะบอกให้ฟังนะคะว่าช่วงนี้คือแบบสิวผดเราเยอะมาก แล้วก็สิวขึ้นสิวเห่อะนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยประจำเดือนกำลังจะมานะคะ มันก็เลยแบบว่าเห่อะมากๆมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วง process ของการแบบเน้นใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะคนเป็นสิวรักษาสิวผดแล้วก็รักษาสิวคือแบบเน้นเลยนะคะ ให้ดูก่อนนิดนึงแต่เนี้ยมันลดไปเยอะมากๆ ถ้าทุกคนรู้ใช่ไหมคะ เราก็เป็นคนที่เช็ดหน้าแบบที่ใช้แผ่นเช็ดเครื่องสำอางธรรมดา แต่ว่าตอนนี้พอมันเป็นสิวพอเราอยากที่จะเน้นแบบรักษาสิวจริงๆ ก็เลยอยากหาผลิตภัณฑ์ที่มันตอบโจทย์แล้วก็มุ่งเน้นกับสิวโดยเฉพาะมากกว่ามันจะได้แบบ effective ในการแบบรักษาแล้วก็ขั้นตอนต่างๆ มันจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ก็เลยใช้เป็นตัว Quinya ตัวนี้นะคะอยากจะบอกว่าเจ้าของแบรนด์อะเขาเป็นคุณหมอเราก็เลยแบบมั่นใจได้ประมาณหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เป็น cleansing ที่เหมาะสำหรับแบบคนเป็นสิวคนหน้ามันแล้วก็คนแพ้ง่ายเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะแบบให้มัน effective จริงๆอ่ะงั้น cleansing ก็ใช้ให้มันแบบเกี่ยวกับสิวแบบลดสิวไปด้วยเลยดีกว่า อันนี้นะคะทุกคนคือเขาก็เขียนไว้เลยนะว่าแบบไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ นี่ซื้อขวดใหญ่มาแล้วนะจ๊ะก็คือใช้ไปแล้วนิดนึงอยากจะบอกว่ามันดีมากอ่ะเดี๋ยวจะเช็ดหน้าเลยพอมันเป็นสิวอะทุกคนอะไรที่มันช่วยได้เนาะก็ถมมาเลยจ้ะใส่มาเลยเนี่ยนะคะ ก็เหยาะไปธรรมดามันชุ่มๆเด้อให้เช็ดจนกว่าสำลีจะขาวนะคะทุกคนก็เช็ดเลยบอกเลยว่าตัวนี้คือเขาเช็ดได้แบบไวแล้วก็รวดเร็วมากเลยทุกคนดูดิปื้ดเดียวคือออกไปแล้วนะคะ คือมันไม่ต้องกดให้มันเสียดสีกับหน้าเยอะคือถ้าไปแบบเนี้ยได้เลย เนี่ยเราก็เห็นสิวไหมโอ้นี่แหละเหตุผลที่แบบต้องใช้นะคะ ให้ดูว่าเห็นว่าออกไวมากค่ะ เช็ดสะอาดแล้วก็เช็ดไว จะบอกว่าตรงเนี้ยมันหอมอบอวลแบบกรุ่นๆ คือที่อ่านมาคือเขาว่ามีสารสกัดจากดอกกุหลาบสีเหลืองอะไรก็ไม่รู้อะนั่นแหละเช็ดหน้าไปก็รู้สึกแบบ fresh มากเวอร์นะคะ cleansing ของ Quinya ค่ะทุกคนเขาว่ามีสาร ซีเวอริลด้วยนะคะ คือสารเนี้ยมันจะเป็นสารที่แบบป้องกันการเกิดสิวด้วย
อันนี้ก็แบบไม่ต้องหยดเยอะนะคะ เนี่ยมันก็น่าจะหมดแล้วอะแต่นี่ก็ดูเนี่ยทุกคนดูดิ มันน้อย มันออกมาน้อยมาก คือเช็ดรอบเดียวคือแบบปัง แต่ว่าก็ต้องเช็ดแบบซอกๆด้วยนะ ไอคนที่แบบเป็นสิวหรือว่าตรงไหนอุดตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เพราะว่าเราแบบไม่ได้เช็ดตรงซอกให้เยอะมากพอต่างๆ
นี่นะคะ อันนี้มันก็ยังออกมาอยู่ใช่ไหม ก็แสดงว่ามันยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นนะก็ลองเช็ดไปอีกรอบ
เช็ดไปเลย เช็ดจนมันไม่มีนะคะ เราจะได้รู้ว่าเออมันสะอาดจริงๆ นี่ จ้านก็คือขาวจัวโบบะ นี่
นี่นะคะก็เช็ดหน้าเสร็จแล้วด้วยตัวนี้ Quinya นี้เลยจัดมากนี่คือเรื่องจริงเห็นสิวแบบชัดเจนนะคะ ทุกคนแต่คือให้ดูว่าเช็ดแล้วเนี่ยทุกคนเห็นปะหน้ายังแบบ เด้งๆอ่ะหน้ามันไม่แห้งมันยังจะมีความแบบชุ่มชื้นอยู่ตัวนี้คือข้อดีมากใช้แล้วหน้าไม่แห้งกร้านเลยนะคะรู้สึกว่ามันเป็น cleansing ที่แบบมีประโยชน์คือมันไม่ใช่ cleansing ที่แค่โอเคมาเช็ดหน้าอย่างเดียวมันทำให้หน้าชุ่มชื้นนะแต่แบบมันรักษาสิวได้ด้วยป้องกันไม่ให้สิวเกิดด้วยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเป็น cleansing ที่แบบเป็นมากกว่า cleansing อะทุกคนพอเป็นสิวก็เลยแบบลองมาเปิดใจใช้นะคะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นมากกว่า cleansing ที่ช่วยชีวิตเราจริงๆนะมัน work มากอยากให้ทุกคนลองไปใช้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาสิวหรือว่ามีปัญหาแบบเราอะไรเงี้ยหน้ามันผิวแพ้ง่ายหรือว่ามีสิวขึ้นแล้วแบบสิวก็ยังขึ้นตลอดลองเปลี่ยน cleansing ดูบางที cleansing ที่ทุกคนใช้นะคะอาจจะเป็น cleansing ที่โอเคมันเช็ดหน้าเฉยๆแต่ว่าถ้ามันเป็น cleansing ที่ทั้งเช็ดหน้าด้วยรักษาสิวด้วยแบบป้องกันไม่ให้สิวเกิดด้วยเราก็รู้สึกว่ามันก็ดีดิฉันแนะนำเพราะดิฉันนั้น ใช้มาสองคนเลยจ้า มาล้างหน้ากันเลยจะใช้ตัวนี้ค่ะที่เคยรีวิวไปตัวนี้เนี่ยคือช่วยเรื่องแบบคือล้างเกลี้ยงหน้ามันอะไรแบบนี้หน้าหมองตัวนี้คือช่วยได้เยอะมากแล้วก็หน้านุ่มขึ้นด้วยนะคะตัวนี้เป็นโฟมมีโฟมแล้วก็ราคาถูกใช้มานานมากจะบอก ไม่ต้องเยอะมากนะคะใส่น้ำนิดนึงแล้วก็ตีให้มันเป็นฟอง
ทำไมไม่ดูดีแบบคนอื่นเขาว่าซิ
แปรงฟันเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วต้องรักษาสิวกันต่อไปเราก็จะไปอาบน้ำค่ะทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนตอนที่ทำอะไรเสร็จแล้วนี่ค่ะขอตัวไปอาบน้ำกันค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็อาบน้ำล้างหน้าเช็ดเครื่องสำอางอะไรเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็คือเป็นเวลา ก็คือที่มาช้าเพราะว่าเมื่อกี้ไปดูนักร้องข้ามกำแพงใครดูบ้างคือเราติดมากชอบดูสดมากเราก็แบบสนุกดีอะไรเงี้ยสภาพหน้าช่วงนี้นี่คือแบบเยินมากพยายามที่จะรักษาสิวอยู่นะคะแต่ก็ได้เท่านี้จริงๆคือห้องมันก็จะรกๆหน่อยนะทุกคนบอกไว้ก่อน <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะมาลงสกินแคร์วิธีลงสกินแคร์ของเรานะคะคือเราเนี่ยจะไม่ได้ลงแบบสกินแคร์ที่เหมือนกันทุกวันไม่ได้เหมือนกันทุกช่วงอย่างตอนนี้ใช่ป่ะคะก็คือมีเรื่องสิวกับสิวผดขึ้นมาเพราะฉะนั้นอะตอนนี้ในขณะนี้เราก็จะมุ่งเน้นแต่ผลิตภัณฑ์ที่มันค่อนข้างแบบรักษาสิวผดแล้วก็รักษาสิวโดยเฉพาะไอพวกแบบว่าเซรั่มหรือแบบครีมที่แบบบำรุงหน้าก่อนนอนอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยทาเพราะรู้สึกว่าอยากให้ตัวที่เราเน้นนะมันแบบได้ซึมเข้าผิวแล้วมันก็แบบ effective จริงๆก็เลยจะใช้อยู่ไม่กี่ตัวนะคะซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเซตที่ดีก็เดี๋ยวจะมาให้ทุกคนดูว่าใช้อะไรบ้างอย่างแรกเลยนะคะก็จะทาโทนเนอร์ก่อนเราว่าโทนเนอร์มันค่อนข้างที่จะจำเป็นนิดนึงนะทุกคนสำหรับใครที่มีปัญหาทางด้านสิวผดอะไรแบบนี้เราว่าโทนเนอร์เนี่ยช่วยได้เยอะมากๆก็คือตัวนี้ที่เพิ่งได้มานะคะอันนี้เนี่ยเป็นของ Kiehl's นะคะสักประมาณอาทิตย์ที่แล้วเราแบบสิวผดคือมันเห่อะมากไปเจอญาติหรือไปเจอเพื่อนอะไรเงี้ยทุกคนทักแบบเฮ้ยหน้าแกเป็นอะไรปะวะแต่งหน้าเยอะไปหรอสิวมันขึ้นเยอะแล้วนะแกแบบพักบ้างอะไรเงี้ยจนแบบเฮ้ยทำไมแบบมันเยอะขนาดนั้นเลยหรอก็เลยมาส่องกระจกดูโอ้โหเยอะมากจริงๆก็เลยแบบโอเคต้องลองใช้แล้วถึงมันจะแพงแต่ก็ต้องยอมจ่ายเพราะแบบจะทนให้หน้าเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ไหวอะจะใช้คู่กับอันนี้เป็นสำลีของลิอินะคะอันนี้ตัวนี้มันดีที่ว่ามันเป็นสีที่แบบไม่ฟอกแล้วจะบอกว่ามันนุ่มมากนุ่มแล้วก็แผ่นหนาดูดิ หยอดลงไปแล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนค่ะเราชอบเยอะๆจะได้แบบ effective นี่นะคะก็เช็ดไปเลยค่ะทุกคนทั่วๆหน้าคืออยากจะบอกว่าสิ่งที่มันช่วยที่สุดก็คือเรื่องสิวผดที่เรารู้สึกว่ามันเห็นผลแบบมากเวอร์อะตัวเราเองอะรู้สึกได้แล้วก็เห็นได้ชัดเลย ก็คือทาโทนเนอร์แล้วก็ทายาสิวเลยก็คือจะไม่มีทาเซรั่มอะไรเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าช่วงไหนเราเป็นอะไรอยู่อะก็ให้โฟกัสกับการรักษาตรงนั้นไปแบบให้มันจริงจังเลยไม่ใช่ว่าโอเคตอนนี้เราเป็นสิวผดอยู่นะแต่ทาโอ้โหหลายอย่างมากอะไรเงี้ยมันก็อาจจะดีกับบางคนแต่ว่าสำหรับเราอะไม่ค่อยเห็นผลเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบจะต้องรักษาอะไรเป็นจุดๆมากกว่าสมมติเป็นอันนี้ก็รักษานี้โดยเฉพาะระหว่างเราก็จะทาตัวนี้เลยเรียกว่าเป็นลิปมันยาย่า ก็เนี่ยค่ะทุกคนระหว่างรอเราไม่ใช่สายที่แบบโอเคทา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 เสร็จทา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 อะไรเงี้ยต้องรอเวลาให้แบบมันซึมเข้าผิวก่อนอันนี้ก็คือเกมที่เราเล่นนะคะทุกคน Cookie Run Kingdom นะคะก็เป็นเกมแบบจัดการเมืองต่อสู้เป็น RPG ต่างๆผจญภัย
นี่คือเมืองของทางเรานี่แบบบ่อน้ำต่างๆมีหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือติดงอมแงมใครเล่นก็ระวังตัวเองไว้นะคะเนี่ยค่ะทุกคนก็สกินแคร์ซึมแล้วทีนี้เราก็จะมาทายาสิวที่ตอนนี้ใช้อยู่ก็คือตัวนี้เป็นของราชเทวีคลินิกนะคะเป็น Acne Clear Type T ซึ่งดีมากให้ดูเนื้อครีมว่าเนื้อครีมเขาจะเป็นแบบอย่างนี้เลยทาแล้วมันก็จะไปกลบสิวแล้วมันก็จะมีความแห้งๆนิดนึงแล้วที่ชอบเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนเป็นคอนซีลเลอร์เลยทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเขาเป็นแบบนี้นะคะทาไปเลยตรงไหนที่เป็นสิวเนี่ยโอ้โหเต่งตึง
เมนจะมาแล้วก็เป็นความแย่คือใครที่เมนมาแล้วแบบไม่มีสิวขึ้นนี่ถือเป็นโชคลาภอันประเสริฐทำบุญด้วยอะไรดิฉันอยากจะรู้
เนี่ยหมายถึงคนมันจะเป็นแบบ character เล็กๆแล้วที่สำคัญที่ชอบเพราะว่ามันค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากกว่าอันอื่นๆที่เราเคยลองมาเนาะเพราะว่าสิวตอนนี้ที่เป็นนะคะมันเป็นสิวที่แบบอุดตันไม่ได้มีหัวแล้วมันก็เป็นแดงๆขึ้นมาซึ่งตัวนี้ค่อนข้างเหมาะอยู่เลยนี่ให้ดูตัวเขียนหนังสือแบบไวๆเพราะว่ามันรกมากจริงก็มีเล็บมากอันนี้ที่เราปักเองอยากจะโชว์กรุบๆอะแล้วก็อันนี้เป็นแบบที่เพื่อนวาดให้นะคะแล้วก็เป็นอะไรที่รกมากตอนนี้ยังไม่ได้จัดเลย <laughs> ให้ดูวันนี้พอเขินเดี๋ยวเราจะมาตัดคลิปกันนะคะใช้โปรแกรม iMovie ตัดเนาะคือมันอาจจะมีร่องรอยบ้างนะคะทุกคนนิดนึงไม่นิดนึงอะรอยเยอะมากไม่ได้เช็ดเลยนะคะต้องขอโทษด้วยแต่ว่านี้ยังไม่ได้เริ่มตัดเลยนะคะเป็น footage ที่ถ่ายเอาไว้ต่างๆอันนี้เป็นคลิป What's in my bag ก็เดี๋ยวรอดูเนาะว่าจะเป็นยังไงนี่นะคะจะมีใน MacBook นะคะหรือว่าใน iPad แต่ว่าก็จะใช้ใน MacBook ได้ดีกว่าใน iPad มันไม่ค่อยมีลูกเล่นเท่าไหร่แล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งนะคะจะใช้เป็นนี้เลยเป็น Final Cut Pro ซึ่งดีอยู่เหมือนกันแต่ว่าค่อนข้างกินพื้นที่เยอะมากใครที่พื้นที่แบบน้อยอาจจะต้องตัดตัวนี้ออกไปเนาะตาดำไม่ไหวแล้ว ไปพูดดีกว่า อยากจะเล่าสิ่งที่โบบาของตัวเองในการถ่ายคลิป What's in my bag ก็คือดิฉันเอากระเป๋าขึ้นมาตั้งอยู่ข้างๆกล้องแบบว่าให้ทุกคนเห็นตั้งแต่เปิดคลิปเลยว่าจะเอากระเป๋าอะไรมาเปิด What's in my bag งงมาก แล้วก็มีการสั่งคัดตัวเอง มาฮัลโหลกล้องให้ฟังหน่อย ฮัลโหลกล้องก่อนพีพีเร็วๆไม่งั้นให้ออกไปข้างนอกนะ โอ้ย โอ้โห kiss kiss กล้องเหรอคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็หิวมาก เดี๋ยวจะลงไปหาอะไรกิน เพราะว่าตอนดึกมันต้องทำงานใช่ไหม ถ้าหิวมากเนี่ยมันก็จะไม่มีแรงทำงาน เพราะฉะนั้นลงไปหาอะไรกินค่ะ ก็จะมาเปิดตู้เย็นอันแสนรกนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมาเอาวันนี้ก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง มะม่วงน้ำปลาหวาน เอ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นมะม่วงกะปิอร่อยดี เราจะขึ้นไปกินออกมาพี่ ตอนนี้นะคะตัดไปได้ 2 นาทีแล้ว จากเมื่อกี้ตอนแรกที่ 0.09 วินะคะทุกคน ชื่นใจเป็นคนชอบกินกะปิมากเลย ใครชอบกะปิบ้างขอยกมือขึ้น ให้ดูมะม่วงของแบรนด์นี้เด็ดมาก ทำให้ตื่น อยากจะให้ดูว่ากี่โมง นี่ก็ตัดคลิปไปได้แล้ว5จะ6นาทีแล้ว ก็คิดว่าขอไปทำอะไรส่วนตัวด้วย หมายถึงว่าส่วนตัวแบบที่ทุกคนไปด้วยได้ ก่อนนอนจะกินอันนี้เลยเป็นแอลเบอรี่นะคะ อันนี้เป็นแบบดีท็อกคือเราเป็นคนที่ท้องค่อนข้างมีปัญหานะคะ
ท้องผูกบ่อยอะไรประมาณนี้ทำอันนี้มันก็จะช่วยให้แบบเราขับถ่ายได้ดีขึ้น แล้วก็มันไม่ใช่เป็นดีท็อกแบบตามตลาดทั่วไปนะคะ ที่แบบทานแล้วมันจะปวดบิดอะไรแบบนี้เนาะ เป็นแคปซูลเม็ดแบบนี้นะคะ
แต่เราเป็นคนที่กินยาอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีปฏิกิริยาแบบมันจะกลืนได้ไหมมันจะลงไหมอะไรเงี้ย มาที่เตียงเรากันแล้วนะคะ จะมานั่งเล่นโทรศัพท์เล่นเกมดูหนังที่เตียงนะคะเราจะให้ดูว่าเราชอบดูซีรีส์อะไรบ้างเป็นแบบแนะนำซีรีส์ละกันเนาะนี่เดี๋ยวจะวงไว้ เป็นเรื่อง Riverdale นะคะทุกคนเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
นักเรียน high school มีแบบเรื่องเกิดขึ้นในโรงเรียนในเมืองที่ชื่อว่าริเวอร์เดลมากมายแล้วก็
ที่ดูเพราะว่า cast เขาดีมาก ก็คือแบบพระเอกพระรองต่างๆ แต่ว่าเรื่องแบบออกทะเลไปนิดนึง
แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับฆาตกรรมแบบต้องมาไขปริศนาใครเป็นคนร้ายใครเป็นคนเลวในเมืองนี้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้เป็น trailer นะคะ อันนี้ค่ะคือเรื่อง Dynasty ทุกคนเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบครอบครัวคนรวยที่แบบรวยมากๆ เป็นซีรีส์ของ Netflix ที่รู้สึกว่าคนรวยอ่ะอาจจะมีปัญหาเยอะกว่าคนที่แบบเป็นชนชั้นกลางก็ได้
พ่อไม่รักลูกลูกไม่ใช่ลูกแท้ๆพ่อหลอกลวงไปมีกิ๊กมีนู่นมีนี่แต่งงานใหม่ทำแล้วสำหรับคนฆ่ากันแบบพ่อฆ่าเพื่อนของลูก
ทุกคนลองไปดูนะคะมันสนุกมากแต่มันก็น้ำเน่ามากๆเหมือนกัน ภาพเขาดีแล้วก็แบบ location อะไรมันดูแบบหรูหราไฮโซมากของแต่ละอย่างในนี้ก็แบบแบรนด์นงแบรนด์เนมมาเต็มนะคะรถสปอร์ตมีแบบเรื่องการลงทุนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยลองไปดูได้สนุกดีอีกเรื่องที่ชอบดูนะคะ ก็คือเรื่องนี้เลย นี่ อันนี้เป็นเรื่อง Emily in Paris นะคะ
นางเอกเป็นคนที่มี passion ในการทำงานแล้วก็ถูกย้ายตัวไปทำงานที่ปารีสได้ไปเจอผู้ชายได้ไปเจอเพื่อนใหม่แล้วก็ได้ไปเจอสังคมที่ทำงานที่เขาแบบไม่ได้ expect ว่าเขาจะเจออะไรแบบนี้
เรื่อง detail การทำงานต่างๆ การแบบใช้ชีวิตของคนในปารีสอะไรเงี้ย การแต่งตัววัฒนธรรมของเขา คือปารีสแต่ทุกคนมันก็เป็นเมืองที่คนอยากไปเนาะ เราก็อยากไปเราก็ชอบมากเหมือนกัน อยากไปสักครั้งหนึ่งแต่พอได้ดูก็เหมือนเราได้ไปเที่ยวด้วย ที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือแฟชั่นของเขา costume เขาเยอะมาก เดี๋ยวจะขึ้น costume มาให้ดูนะคะ ตึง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 คือดีมาก แต่ก็ไม่เหมาะกับการแต่งในประเทศไทย แต่บางชุดก็เหมาะอยู่ ก็ไปดูกันได้นะคะทุกคนแบบไปเสพแบบความสวยงามของปารีสอะไรแบบนี้ เหงาทั้งวันใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมไหนตอบสิตอบเจ้าหญิงเด็กแมวน้องก็ไม่แพ้ แม่ จะเอ๋ เคพี่กวนและ นี่แหละค่ะทุกคนก็คือ night routine ของเรานี้ค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรมากอะในคลิปก็มีแต่เมามอยเนาะทุกคนจะดูจบหรือเปล่าถ้าทุกคนดูถึงตอนนี้ ขอบคุณมากทุกคนน่ารักจริงๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูก็เดี๋ยวปิดคลิปเลยละกันตอนนี้เพราะว่าต่อไปเนี่ยจะปิดไฟแล้วแล้วก็จะนอนดูหนังก็จะถ่ายแบบเล็กๆน้อยๆให้ดูว่าตอนดูหนังเนี่ยเป็นแบบบรรยากาศแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะ หมดแล้วใน routine ของเราไม่มีอะไรเลยทำงานเล่นโทรศัพท์เล่นเกมหาอะไรกินนะคะเล่นกับแมวแค่นี้เองไม่มีอะไรเลยนะคะฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะเป็นกำลังใจกันด้วยนะเดี๋ยวมีคลิปหน้าออกมาเร็วๆนี้แน่นอนก็รอติดตามกันด้วยนี่ค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคน โอ้โหอะไรมันจะกอกขนาดนั้นน่ะเมื่อกี้แบบลงมาอย่างงี้บ๊ายบายค่ะ
ฉันชอบแบบนั้นน่ะ
และถ้าเกิดเรารออีกเดือน
มีคนแอบดูหนังด้วยค่ะ ใช่ค่ะ แอบดูหนังด้วยค่ะ
จะใส่ชุดสีอะไรมันก็ไม่สำคัญ
นี่อย่าบอกนะว่าจะลงตรงนั้นน่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว